สวัสดีค่ะ NT Journey วันนี้พามาเที่ยวพัทยาที่ Sea Two Pool Villa ค่ะ ตัวโรงแรมนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ เมื่อเรามาถึงนะคะเราก็มาเช็คอินกันค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณล็อบบี้นะคะที่เป็นโซนเช็คอินค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่พาเราขึ้นรถกอล์ฟค่ะ ไปยังห้องพัก ห้องพักที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นห้องแบบ Superior ขนาด เก้าสิบ ตารางเมตรสำหรับ สอง ท่าน ด้านหน้าห้องพักนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำพร้อมระบบหมุนเวียนน้ำ มีมอเตอร์ฉีดพ่นน้ำค่ะ มาดูภายในห้องพักกันค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะพบกับเตียง King Size ตั้งอยู่ตรงกลางห้องเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะมีโซฟา สอง ที่นั่ง และทีวีจอใหญ่ค่ะ ด้านหลังเตียงนอนนะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ค่ะ พาไปดูข้างในกันนิดนึงค่ะ ภายในตู้เสื้อผ้าฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะมีตู้เซฟ แล้วก็มีลิ้นชักให้ใส่ของได้ด้วยค่ะ ตู้เสื้อผ้าฝั่งขวามือนะคะ จะมีชุดคลุมอาบน้ำให้ สอง ชุดค่ะ รองเท้าแตะฟองน้ำ รองเท้าเดินในห้องและร่มค่ะ ถัดมาจะเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ บนโต๊ะก็จะมีโทรศัพท์ที่เราสามารถโทรติดต่อโอเปอเรเตอร์ได้ค่ะ มีไดร์เป่าผม แล้วก็มีขวดน้ำ สอง ขวดนะคะ ด้านล่างจะเป็นตู้ที่เขาซ่อนตู้เย็นเล็กๆเอาไว้ให้ค่ะ โดยภายในตู้เย็นนะคะ จะมีเครื่องดื่มที่เป็น soft drink แล้วก็มีเบียร์ค่ะ แต่โซนนี้จะเป็นโซนที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ มาดูภายในบริเวณห้องน้ำกันค่ะ โดยห้องน้ำนะคะ เขาจะแต่งเป็นสไตล์ปูนเปลือยค่ะ ในห้องน้ำก็คือจะมีอ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำที่ปรับเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ บริเวณอ่างล้างหน้านะคะ เขาจะแบ่งเป็น his and her ให้ค่ะ ในส่วนของโซน shower นะคะ จะเป็น outdoor ค่ะ เราสามารถว่ายน้ำเสร็จแล้วมาอาบน้ำตรงนี้แล้วเดินทะลุเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ เช้าวันต่อมานะคะ เราก็จะไปทานอาหารเช้ากันค่ะ โดยที่ห้องอาหารจะตั้งอยู่บริเวณชั้นสองของโซนล็อบบี้ค่ะ บริเวณที่นั่งทานนะคะ จะเป็น Open Air ทั้งหมดค่ะ อาหารเช้าของที่นี่เนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ เรียกว่ามีเกือบทุกเชื้อชาติเลยค่ะ ส่วนถ้าจะเป็นโซนเอเชียนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นข้าวต้มเครื่องนะคะ มีข้าวต้มหมูค่ะ หรือว่าจะเป็นข้าวที่เป็นกับข้าวนะคะ ข้าวผัดก็มีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวผัดนะคะ แล้วก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะ ทางด้านฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นไข่ดาวหมูแฮม ขนมปัง สลัดนะคะ แล้วก็มีพาสต้าค่ะ มีซีเรียล มีนมค่ะ เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ มีทั้งไอศครีม แล้วก็มีขนมหวานอีกค่ะ เรียกว่าอิ่มกันแบบจุกๆเลยค่ะ นอกจากสระว่ายน้ำที่อยู่ภายในห้องพักของเราแล้วนะคะ ทางโรงแรมเองก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางให้เรามาใช้ได้ด้วยค่ะ โดยสระว่ายน้ำนะคะจะตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของล็อบบี้ค่ะ และในโซนนี้นะคะ ข้างในก็จะมีฟิตเนสให้เราออกกำลังกายกันด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกที่พักหนึ่งที่ถูกใจ NT Journey มากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ติดตามชมกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ